ไปที่อำเภอบ้านแหลมค่ะพุทธศาสนิกชนอำเภอบ้านแหลมนะคะร่วมพิธีทำบุญเนื่องในวันตรุษไทยประจำปี 2558 ที่วัดลักษณารามอำเภอบ้านแหลมพระครูพัชรกิจจานุกูลเจ้าอาวาสพร้อมด้วยพระภิกษุกำลังประกอบพิธีเนื่องในวันตรุษไทยนะคะในช่วงเช้าของวันที่ 18 มีนาคมค่ะโดยมีพุทธศาสนิกชนมาร่วมกันประมาณ 80 คนซึ่งมาบุญกันน้อยกว่าเทศกาลอื่นนะคะเนื่องจากวันตรุษไทยมักอยู่ในช่วงเดือนมีนาคมถึงเมษายนซึ่งใกล้กับวันสงกรานต์ค่ะทำให้ปัจจุบันการจัดงานวันตรุษไทยถูกรวบยอดไปจัดในวันสงกรานต์จึงเป็นเหตุผลหนึ่งที่พุทธศาสนิกชนไม่ค่อยรู้จักวันตรุษไทยนะค่ะทั้งๆที่เป็นวันสำคัญของไทยที่ปฏิบัติสืบต่อกันมาอย่างยาวนานตั้งแต่อดีตวันตรุษไทยนะคะตรงกับวันแรม 14-15 ค่ำเดือน 4 และวันขึ้น 1 ค่ำเดือน 5 รวม 3 วันสำหรับในปีนี้นะคะตรงกับวันที่ 9-11 เมษายนค่ะโดยถือเอาวันแรกคือวันแรม 14 ค่ำเป็นวันจ่ายเพื่อตระเตรียมสิ่งของไหว้ทำบุญและวันที่ 2 คือวันแรม 15 ค่ำเป็นวันทำบุญตักบาตรมีการละเล่นสนุกสนานตามประเพณีท้องถิ่นค่ะซึ่งจะเล่นกันจนถึงวันที่ 3 คือวันขึ้น 1 ค่ำเดือน 4 ส่วนการทำบุญวันตรุษไทยนะคะช่วงกลางวันก็จะมีการทำบุญตักบาตรจะทำข้าวเหนียวแดงกะละแมซึ่งเป็นขนมประจำเทศกาลวันตรุษไทยเพื่อทำบุญอุทิศให้กับญาติผู้ล่วงลับไปแล้วแล้วก็ได้เก็บไว้กินนะคะมีการไหว้พระเจดีย์ตามวัดต่างๆแล้วก็มีการละเล่นสนุกสนานด้วยค่ะ